สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ขอแชร์ Wi-Fi แป๊บหนึ่ง ลืมแชร์ Wi-Fi ให้อีกเครื่อง ลอง ลองใช้เครื่องนี้แชร์สักครู่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ผมยังไม่แห้ง เพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จ อย่าเพิ่งไอนะวันนี้อย่าเพิ่งไอนะ ชอบไอ <laughs> ชอบไอจริงๆ ไม่ได้ชอบไอหรอก แต่เวลาที่พูดหรือคุยนะคะ พูดเยอะๆ เสียงมันก็ยังไม่มีแล้วมันก็ทำให้เราไออยู่ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ก็ไม่อยากอยู่แบบเฉยๆอ่ะ เออทำงานบ้านเสร็จทำอะไรเสร็จใช่ไหม เราก็อยากออกมา ทำอะไรที่มีประโยชน์ให้กับตัวเองและก็ผู้อื่นนะคะ เดี๋ยวนะ มันยังไม่ขึ้นน่ะ เราจะแชร์ยังไง ใครเข้ามาแล้วเข้ามาคุยทักทายกันได้ค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ใครงอแงโทษแต่คนอื่นในวันที่ยังไม่สำเร็จนะคะ ก็ ลองเข้ามาคุยนะคะ ลองมาฟังนะ มารับพลัง มารับกำลังใจที่ดีไปนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อน ขอแชร์ไปในกลุ่มที่เขาสามารถแชร์ได้ เนาะ แชร์ไปในกลุ่มสาธารณะก่อนนะคะ ทำไมมันวางไม่ได้ อ่า ยินดีต้อนรับนะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะทุกคน ใครเป็นแบบนี้อยู่ก็เข้ามาคุยเข้ามาฟังนะคะ เข้ามารับพลังงานดีๆนะคะ เปลี่ยน mindset ให้ได้ก่อนนะคะ เปลี่ยนจากโลกภายในนะคะ สู่โลกภายนอกนะคะ แล้วโลกภายนอกของเราจะเปลี่ยนเองนะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ ใครอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรชื่ออะไรก็รายงานมาได้ ทักทายกันได้มาเป็นเพื่อนกันมาคุยกันได้ค่ะ ห้องที่เขาแชร์ ไลฟ์สดได้อยู่ไหนเนาะ บางที่เขาก็ไม่ค่อยอนุญาตให้เราแชร์ไลฟ์สดจริงไหมเออเพราะฉะนั้นก็เลือกหน่อยแชร์ไปมันก็ตัดออกตัดออกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าก็เข้ามาค่ะเข้ามาคุยกันได้ สินค้าดีๆนะคะสินค้าดีๆราคาไม่แพงนะ มาแบบหัวกับบ่หวีพี่น้องอาบน้ำแล้วมาเลยแบบนี้ผู้ใดขายเฮ็ดคือข่อยบ่ มาเด้อเออ อยู่ไหนเนาะอีพ่ออีแม่นั่น กลุ่มนั้นอยู่ไสล่ะ ก็ ปกติก็มีสองเครื่องอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ย iPhone มันเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันมันจะช้านิดนึงก็เลยลบแอปออกหมดเลยให้เหลือแต่ YouTube เอาไว้เปิดเพลงนะคะวันนี้ก็เลยลองโหลดเอ่ออันนี้ Facebook เข้ามาเอาไว้แชร์นะคะไม่มี Messenger นะคะยูอีกเครื่องหนึ่งก็ไม่มี Messenger หรอกเพราะมันหนักเครื่องเครื่องมันเต็มความจำมันจะเต็มเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่หมดแล้วเนาะอันนี้มันยังรุ่น เป็นรุ่น หก เอส Plus คือแบบนานมากตอนนี้นะคะ iPhone มันไปถึง สิบสี่ แล้วนะ โอเคพอแล้วไม่ต้องแชร์เยอะไม่ต้องแชร์เยอะอ่า ใครว่างก็เข้ามานะคะ ปิดเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะเอาไว้ดู บางทีมันมองไม่เห็นเม้นไม่เห็นอะไรนะ สวัสดีค่ะใครยังงอแงอยู่ในวันที่ยังไม่สำเร็จเนาะก็มัวแต่โทษโทษภายนอกอะไม่โทษตัวเอง โทษเจ้าของแบรนด์โทษแบรนด์ไม่ดีบ้างล่ะโทษสินค้าไม่ดีบ้างล่ะแม่ทีมไม่ดีเพื่อนร่วมทีม <laughs> เพื่อนร่วมทีม <laughs> เพื่อนร่วมทีมไม่ดีคนโน้นคนนี้ไม่ดีแต่ลืมมองตัวเองหรือเปล่าว่าคุณน่ะทำแค่ไหน เราทำเต็มที่แล้วหรือยังเราเคยมองตัวเองแล้วหรือยังเราเคยหันมาสังเกตตัวเองไหมว่าเราน่ะเต็มที่ได้แค่ไหนใช่ไหมคะ <coughs> มีไหมคะ เดี๋ยวระหว่าง เอ่อพูดไปนะคะขออนุญาต ทาเซรั่มนะคะตัวนี้นะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนทำให้หน้าใสนะคะทำให้หน้าใสหน้าเด็กเด้งนะคะทุกคนตื่นเช้ามาหน้าใสเลยนะจ๊ะ ใครใช้ยิ่งชอบนะคะใครยิ่งใช้ยิ่งรักเลยนะคะหลงรักเลยเนาะตัวนี้ เซรั่มนะคะเป็นออร์แกนิกเนื้อบางเบาซึมเร็วนะคะทุกคนซึมเร็วนะคะใช้ง่ายแม้ผิวแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้นะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะว่าสินค้าของเราอ่ะจะทำให้ใบหน้าของคุณ โอ้โห ฉัน เจออันอื่นมาเยอะแล้วฉันมาเจอของเธอ ถ้าฉันพังอะไรเงี้ยไม่พังนะคะ เพราะเป็นคนที่แพ้ง่ายเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วนะ อืม เห็นไหมเห็นไหมการที่เราอยากทำอะไรให้สำเร็จนะให้เราดูที่ใจเรานี่แหละ เอาใจเราเป็นหลักค่ะ ทุนไม่มี ทุนไม่มีไม่มีทุนอ่าแล้วใจคุณใหญ่พอไหม ใจคุณวางเป้าหมายแล้วคุณอยากทำไหมเห็นไหมแป๊บเดียวซึมแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยครีมไข่มุกทาตอนเช้านะคะ บำรุงผิวด้วยครีมไข่มุกนะคะบางๆนะคะทำให้หน้าหน้าขาวใสนะคะอันนี้ก็ช่วยลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งดีค่ะ ทาทุกเช้านะคะ ทาเยอะทามากทาน้อยแล้วแต่เราเลยนะ การทาครีมก็ให้ทา ทาขึ้นไปแบบนี้นะ อย่าทาย้อนลงมา ถ้าเราลูบหน้าหรือใครถนัดทาขึ้นอย่างนี้ก็ได้ นะคะจะยกกระชับหน้าให้หน้าเรา เรียวด้วย จะทำให้ตรงนี้นะคะไม่มีตีนกาถึงมีเราทำเรื่อยๆนะคะ ตีนกาก็จะลดน้อยลงแล้วก็ไม่เกิดตีนกาเพิ่มทำอย่างนี้ก็ทำให้ใบหน้าเราเรียวนะคะหลายๆคนก็เออในรูปเออในรูปหรือในไลฟ์น่ะมันจะดูเหมือนว่าใบหน้าใหญ่นะแต่ตัวจริง <laughs> อะไรฟ้ามาแอบมองใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไออีก แต่จริงมันไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะทุกคนมันเต็มกล้องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนสวัสดีครับสองไลน์ในบอกทำงานไงป้า ต่อไปเป็นครีมกันแดดนะคะทาครีมกันแดด มองอะหยังเหรอไหนบอกทำงานทำงานไปสิ ก็ทาครีมกันแดดนะคะ อยากสวยอยากขาวใสอยากหน้าเด็กก็ทักมาค่ะ แม่ค้าใจดีถามได้นะจ๊ะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะก็ มองคนอื่นสวยต่อไป ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะจ๊ะ ไอจนอ้วกแล้วอะ I love you ไม่หายเลย ถ้าเป็นหวัดอะมันแป๊บเดียวหาย มันเป็นโรคอยากอ่อนหลัวเฉยๆมั้งตอนอยู่คนเดียวไม่ป่วยไม่ไข้ <laughs> พอมาอยู่กับป้าแล้วเป็นนู่นเป็นนี่ แค่นี้ค่ะ แม่แพนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก็ทาแค่นี้ค่ะทาแค่นี้แล้วทำให้เรานะคะทาแต่งหน้าทาแป้งนะคะแป้งพับแป้งตลับอะไรของเรานั่นแหละแต่งหน้าติดแต่งหน้าสวยแต่งหน้าใสนะคะจากปกติแล้วเป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้านะคะไม่ค่อยได้นะแป้งไม่ติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดใจใช้ค่ะราคาหลักร้อยนะคะคุณภาพหลักพันนะคะ อยู่ที่คุณนะคะจะกล้าเปิดใจใช้หรือเปล่าตอนแรกก็ไม่เปิดใจนะเพราะว่าใช้ครีมตัวหนึ่งนึกว่าดีแล้วนะคะใช้ครีมอีกตัวหนึ่งนึกว่าดีแล้วเพราะสิวมันหายแต่มันก็ไม่ได้หายขาดนะพอเลิกใช้มันก็มีใช่ไหม เราก็เลยแบบด้อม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 มองมองจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเนาะไปเฝ้าดูไปเฝ้าดูใครเฝ้าดูน้องเนทแม่ทีมนี่แหละเออดูดูทำไมเขาหน้าใสจังเลยก็ถามถามก่อนเพราะเราก็เป็นแม่ค้าอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นลูกค้าเนาะเวลาเราจะอยากได้อะไรเราต้องเห็นเห็นหลักฐานเห็นอะไรชัดเจนอย่างเงี้ยพอเราถามรายละเอียดแล้วเราเออลองเปิดใจเปิดใจลองใช้ใช้ไปหนึ่งเซต มันดีขึ้นอ่ะสิวหาย คนใกล้ตัวหรือคนที่เห็นจะรู้เองค่ะว่าปกติสิวมันไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะมีแต่สิวนะ เออ ตอนนี้ก็ดีขึ้น ถือว่าโอเคนะคะถือว่าหกร้อยเก้าสิบเนี่ยมันโคตรคุ้มเลยนะทำให้หน้าเราดีขึ้นอ่ะป้าทำงานก่อนนะครับพาไปทำงานเลยไปเลยโอเคโอเค love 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 หลักลัก ไปทำงานเลย เดี๋ยวก็ไออีกเลยเนี่ย <coughs> นะคะ มาต่อเนาะสำหรับใครนะคะที่มัวโทษ สินค้าไม่ดี อ้าวจะไออีกแล้ว <coughs> ขออภัยนะพี่น้องเด้อ <coughs> ขอดื่มน้ำก่อน พอจะพูดนิดพูดหน่อยเสียง ไอเลยทีเดียว ลืมหยิบแก้วน้ำอ่ะไม่มีใครให้ใช้เลย มาย้ำใดก็เห็นไอเนาะไม่ใหญ่อันนี้เจ้าคือขยันไหลแท้ว่าติเสียงกะบ่มีเออเห็นบ่เห็นบ่ข่อย ถ้าเราได้ลงมือทำอะไรแล้วเหมือนเครื่องเราสติดเครื่องเราสติดว่าสัตว์เครื่องเราสตาร์ทแล้วเราจะจอดทำไมจริงไหมเราต้องไปต่อค่ะเรารักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักเรามีความสุขกับมันก่อนเราอย่าไป พึ่งพึ่งคาดหวังในไอผลลัพธ์ที่เราจะได้สมมุติว่าไลฟ์สดไป สิบวันเฮ้ยพี่หนูยังขายไม่ได้เลยหนูไม่ทำแล้วโพสต์ขายไปหนึ่งอาทิตย์โอพี่หนูยังไม่ขายขายไม่ได้สักชิ้นเลยหนูไม่ทำแล้วอันนี้แหละมันคือ อยู่ที่ใจของคุณล้วนๆอยู่ที่การกระทำของคุณล้วนๆอยู่ที่คุณ action นะคะมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณต้องการผลลัพธ์แค่ไหนบางคนนะคะมีตั้งเป้าหมายอยากมีเงินเก็บสิบล้านร้อยล้านอยากมีเงินล้านอยากมีเงินแสนแต่การลงมือทำของคุณคู่ควรแล้วหรือยังนะคะใครเข้ามาฟังไลน์นี้ขอให้โชคดีขอให้รวยขอให้เฮงขอให้มีพลังในการสู้ต่อไปทำมันต่อไปค่ะเปลี่ยนทุกอุปสรรคนะคะให้เป็นความท้าทายเปลี่ยนความท้าทายเหล่านั้นนะคะกลายเป็นความง่ายดายขึ้นค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะมันทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราแกร่งขึ้นแข็งขึ้นทำให้เรามีสติและปัญญามากขึ้นค่ะและอย่าลืมนะคะทุกๆอย่างนะคะนำทางด้วยบุญ จิตใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลใจบุญใจดีๆใจสบายใจที่มีความสุขบุญไม่ได้สร้างด้วยเงินด้วยสิ่งของนะคะ เราสามารถทำได้หลายอย่างนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเงินเป็นคนจนค่ะพี่ทุนไม่มีหนูทำบุญไม่ได้หนูจะทำบุญยังไงหนูอยากจะทำบุญเออนะคะอย่าไปอย่าไปทรมานตัวเองอย่าไปเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นเราไม่มีเงินเราไม่มี ของที่จะทำบุญใช่ไหมแต่เรามีใจไหมใจเราเป็นบุญใจเราเป็นกุศลไหมอย่าอิจฉาใครอย่าริษยาใครอยากไปอยากได้อยากมีของใครอย่าไปคดโกงอย่าไปโกหกตลบตะแลงตอแหลหรือทำให้ใครเขาเดือดร้อนหรือจะไปพูดคนโน้นคนนี้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้สร้างเรื่องนะคะสร้างเรื่องพูดให้ใครเขาอิจฉากันริษยาการพูดให้คนทะเลาะกันอันนี้ใจไม่เป็นบุญใจไม่เป็นกุศลแล้วอ่ะแล้วจะเอาบุญที่ไหนมานำทางจะเอาใจที่ไหนมาสู้เอาใจที่ไหนมาพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเราเกิดมาจนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะทำ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์ ขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะรับสายไม่ได้นะพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเออนะทุกคน เนาะพอได้พูดแล้วเหมือนเครื่องมันสตาร์ทนะทุกคนเบิ่งเอาโหลดผมไข่พระท่านไหนอันหวีพอให้เป่ามันลมแห้งใช่ไหมช่วงนี้นะคะผมเป็นคนอยากโศกอยู่แล้วนะทุกคนแต่มันก็ช่วยให้มันไม่ฟูเนาะเพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะเออ โฟร์ วาย แอล นะจ๊ะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะเซรั่ม hair tonic นะคะเป็นออร์แกนิกเหมือนกันนะคะเป็นของ โฟร์ วาย แอล นะ เป็นสมุนไพรใช่ไหมเออนี่นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่เต่าก่อนว่าทำอะไรอยู่ ได้ไหมได้ไหม ไม่เห็นอ่ะมันไม่เห็นชื่อเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ แบบนี้เออทาไปด้วยพูดไปด้วยอ่านะคะเห็นไหม การที่ เราใช้อะไรแล้วมันดีขึ้นน่ะ เลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งสินะคะ เลือกเอาสินค้าที่เราชอบจริงๆถูกจริตจริงๆใช้ดีจริงๆไม่ฝืนไม่ใช่ว่าซื้อสินค้าแบบสมัครเคยนะคะที่พูดได้คือเคยเลือกสินค้าที่แพงขนาดเราจะลองใช้เรายังแบบว่า เฮ้ยถ้าฉันทดลองใช้ฉันจะเอากำไรที่ไหน ฉันไม่มีเงินฉันต้องกู้เงินมาเยอะๆใช่ไหมฉันต้องยืมเงินคนอื่นมาลงทุนใช่ไหมแล้วฉันต้องกินใช้ให้มันเห็นผลก่อนฉันถึงจะได้ขายเออมันมีหลายอย่างจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเริ่มต้นจากสิ่งที่เราอ่ะไม่เบียดเบียนตัวเองซื้อสินค้าดูสินค้าสวัสดีค่ะคุณเอมี่ซื้อสินค้าดูสินค้าที่มันเหมาะกับเรามันเหมาะกับเงินในกระเป๋าของเราด้วยไม่เบียดเบียนไม่ไปกู้ใครไม่ไปยืมใครนะคะไม่เป็นหนี้นะคะเออเนี่ยแหละเราเริ่มแบบนี้ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเริ่มหัดทำค่อยๆไต่เต้าไปค่อยๆก้าวไปค่ะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งไปมองนะคะคนที่เขาอะสำเร็จแล้วคนที่ก้าวก้าวแรกของเราอย่าไปเทียบกับก้าวที่ร้อยของใครบางทีเราเพิ่งเริ่มวันนี้อ่ะสต็อกมาเท่านี้แล้วได้กำไรเท่านี้แล้วคนที่เขาสต็อกเยอะๆอ่ะเขาเป็น dealer เป็นอะไรที่ติดบริษัทแล้วเขาได้กำไรต่อกล่องอ่ะต่อชิ้นอ่ะมันเยอะกว่าเรารู้สึกอิจฉารู้สึกอิจฉารู้สึกน้อยใจแล้วเกิดอะไรขึ้นเราหดหู่เราไม่มีพลังเราไม่อยากทำอ่ะเอ้ย คนอื่นเขาได้เยอะกว่าฉันไม่อยากได้ฉันก็อยากได้แบบนั้นฉันต้องไปกู้เงินมาแล้ว เออกู้เงินมา ถ้าคุณคิดว่าคุณจะกู้เงินหรือไปยืมเงินใครเขามาคุณต้องลงมือทำ action ให้เกินสามล้านเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นคุณกู้มายืมมาคุณก็กองไว้เหมือนเดิมถ้าคุณลงมือทำเท่าเดิมนะคะการที่จะกู้หรืออะไรไม่แนะนำขอให้คุณค่อยๆทำไป อย่าเบียดเบียนตัวเองนะคะเพราะการที่เบียดเบียนตัวเองบางคนนะไฟลนตูดอาจจะรีบเร่งให้ทำแต่อีกบางคนจะเครียดเครียดและก็ไม่อยากทำเครียดและทำอะไรไม่ออกคิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะลองเอานำไปปรับใช้ดูสำหรับใครที่ยังมัวโทษโน่นโทษนี่โทษนั่นโดยที่ไม่โทษตัวเองเลยว่าตัวเองอ่ะต้องแก้ไขอะไรผิดพลาดจากตรงไหนผิดพลาดจากเลิกเริ่มต้นเลือกแบรนด์เลือกสินค้าเลือกเจ้าของแบรนด์แล้วก็เลือกอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ตรงจริตกับเรา มันคือตัวเราที่ผิดพลาดตรงนั้นแต่ถ้าเราหันกลับมามองอ๋อฉันเลือกแบรนด์ที่มันไม่ไม่เหมาะกับฉันเพื่อนฝูงกลุ่มผู้คนที่ฉันคบอยู่มันมีระดับนี้แล้วฉันเอาสินค้าที่มันระดับแบบว่า มหาเศรษฐีอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้จักกับเขาแล้วฉันก็ไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์สดฉันก็ยังไม่มีตัวตนฉันยังไม่ได้สร้างตัวตนเลยเงี้ยจะขายได้ไหมทุกคนให้ไปสร้างตัวตนให้ทำไปเรื่อยๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งร้อนรุ่มอย่าพึ่งร้อนใจอย่าพึ่งใจร้อนว่าโห ทำมาแล้วเดือนหนึ่งและสองร้อย สองร้อย สองเดือนแล้วยังไม่ได้อะไรเลยแบบนี้ คุณเป็นมันเป็นการดูถูกตัวเองกดศักยภาพตัวเองและไม่ให้กำลังใจตัวเองการที่คุณทำแบบนี้จะทำให้คุณไปถึงเส้นชัยช้ามากๆเพราะฉะนั้นให้ชื่นชมตัวเองเปรียบเทียบกับตัวเองไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องไปอิจฉาใครเห็นเขาได้ดีเห็นเขาขายดีเห็นเขารุ่งเรือง ให้ ปิติสุขชื่นชมยินดีชมเชียร์เขาและก็อย่าลืมชมเชียร์ตัวเองนะว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเรายังขายไม่ได้แต่ต้องชมตัวเองว่าฉันกล้าออกมาไลฟ์สดฉันกล้าโพสต์ขายของฉันกล้าทำแคปชั่นฉันกล้าทำคลิปฉันกล้าลงทุนฉันกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เฮงเฮงฟังฟังขอบคุณครับไปอีกไหนบอกว่าไปแล้วไงเออ นะคะเราต้อง กล้าที่จะชื่นชมตัวเองศรัทธาตัวเองรักตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปศรัทธาหรือชื่นชมใครมัวแต่ศรัทธาคนอื่นชื่นชมคนอื่นจนลืมชื่นชมตัวเองรู้ไหมว่าจินนี่ข้างในของเราจิตใต้สำนึกของเราจะน้อยใจ เหมือนใครบางคนนะที่เคยอยู่แวดล้อมกับตัวครูมิ้นนะรู้นะทำงานหาเงินได้เป็นวันละแสนแต่ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินเก็บไม่รวยสักทียังมีหนี้สินเหมือนเดิมเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่ให้ตัวเองก่อนหาเงินมาได้ให้ครอบครัวหมดให้ลูกให้พ่อให้แม่ให้เมียให้น้องตัวเองอยากกินตรงนี้อยากกินอันนี้อยากได้สิ่งนี้แต่ไม่ให้กำไรตัวเองไม่ให้ของขวัญตัวเองแล้วรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรเกิดความขาดแคลนจิตขาดแคลนจากข้างในจะไม่ดึงดูดสิ่งดีๆจะไม่ดึงดูดความร่ำรวยค่ะเพราะมันรู้สึกว่าฉันน้อยใจฉันอยากกินฉันไม่ได้กินฉันต้องให้เธอก่อนฉันต้องให้คนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้การให้ที่ดีต้องให้ตัวเองให้ได้ก่อน <laughs> ไม่ต้องมายิ้มหรอกแล้วก็จะพูดไม่ออกแล้วก็จะลืมนะทีเนี้ยว่าจะพูดอะไรจริงไหม <laughs> ต้องให้ตัวเองก่อนใช่ไหมก็ป๊าก็ให้ตัวเองตลอดอยู่แล้วอย่ามาอย่ามานะอย่ามาอย่ามาเข้าทางอย่ามาเข้าทาง อย่ามาเข้าทางนะ ตัวเองอะให้ตัวเองตั้งเยอะแหละให้กันแหม เนาะ เดี๋ยวหน่อยตอนไม่ต้องให้พูดอย่าให้พูดอย่าให้พูดนะคะ คือมันเป็นแบบนี้คือแบบเกินไปคนที่เจอแต่เกินไปเราสอนเราบอกเราแนะนำเราแบ่งปันเพื่อที่อยากจะให้เขารวยใครอยู่ใกล้เรานะคะถ้าฟังและเชื่อจริงๆนะคะปฏิบัติตามจริงๆด้วยใจที่ไม่ขัด ไม่ขัดไม่ฝืนไม่เถียงไม่ต่อต้านทั้งข้างในและข้างนอกนะคะคุณจะกลายเป็นคนใหม่นะคะเพราะการเปลี่ยน mindset ที่ดีคิดดีคิดบวกต้องบวกให้ตลอดบวกให้ขาดบวกให้ทุกเรื่องตัดลบให้ไวเจออะไรก็ช่างเจออะไรหงุดหงิดอะไรช่างปล่อยมันนะคะช่างมันช่างมึงช่างเขานะคะอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรอย่าไปรับเรื่องราวข้างนอกเข้ามาของในสมองเราเพราะตัวเรานะคะ มันมีความคิดมีความทุกข์มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องสู้ต้องทำมากมายเพราะฉะนั้นอย่าไปรับเรื่องราวของใครมาลกสมองอย่าไปคิดแทนคนอื่นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอย่าเอาไปมาตรฐานของตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาคนเราทุกคนไม่เหมือนกันความคิดต่างกันเอาที่ว่าทำแล้วคุณเบิกบานทำแล้วมีความสุขเก็บทุกความสุขระหว่างเส้นทางนะคะมีความสุขไปด้วยทำงานที่รักไปด้วยแล้วคุณจะสำเร็จแน่นอนทำงานต่อแล้วไปเลยทำงานตั้งใจทำงานนะอย่าดื้อ เดี๋ยวมาก็ลงแล้วแหละ พูดเยอะแล้ว <laughs> พูดเยอะแล้วเจ็บคอใช่ไหมมาวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะมาให้กำลังใจดีๆนะคะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะใครอยากรับพลังงานดีๆนะคะอยากมีกำลังใจนะคะลองเข้ามาฟังลองมาปรับเปลี่ยนดูฟังใครนะคะแล้วถูกจริตฟังครูคนไหนฟังโค้ชคนไหนติดตามใครแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนก็ให้ติดตามคนนั้นนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันติดตามคนนี้แล้วฉันไม่ดีขึ้นแต่โทษเขาไม่ต้องโทษเขาโทษเรานี่แหละโทษตัวเรานี่แหละเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนอย่าไปมองอย่าไปดูในสิ่งที่ไม่สบายหูไม่สบายตาไม่สบายใจ ไปทำในสิ่งที่รักไปทำในสิ่งที่ชอบขอให้ทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังใครมีปัญหาเส้นผมนะคะใครมีปัญหาเส้นผมปัญหาใบหน้านะคะไปหาปัญหาจิมิหรืออยากได้สิ่งใดนะคะสากกระเบือยันเรือรบทักได้เหมือนเดิมนะคะเมื่อก่อนก็เป็นคนแบบนี้แหละไม่ได้ขายทุกอย่างแต่ว่ามีหาได้หาให้ได้ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมานะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮงเป็นที่รักของเทวดานางฟ้าและผู้คนทั่วทั้งจักรวาลนะคะไปที่ไหนเจอแต่คนรักเมตตาเกื้อกูลสนับสนุนคนไม่ดีขอให้แพ้ภัยตัวเองนะจ๊ะบ๊ายบาย